แจ่วหนึ่งผักอีหุ่มแล้วก็เนื้อไก่เนาะหน่อยหนึ่งส้มผัก
ครับสบายดีพี่น้อง สวัสดี FC เบิร์ดทุกผู้ทุกคนนะพี่น้องเลย คุณพ่อก็บ่ตายพี่น้องเอ้ยบรรยากาศยามเช้าๆกินข้าวกินน้ำอยู่เรือนอยู่ซ่านเลยพี่น้อง กินข้าวกินน้ำแล้วจังสิได้เข้าเวียกต่อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้คือเข้าบ้านประตูใหญ่ บ้านแม่น้องอเนยพี่น้อง
บ่แม่นหน้าต่างเนาะ
บ้านนี้เฮาเข้าบ้านนาต่างพี่น้องเอ้ยถือว่าแล้วสำเร็จไปที่เรียบร้อยพี่น้อง แล้วก็พอดีว่าขอน้องอเนยเพิ่นอยากพาลูก ไปเที่ยวงานบุญกับป้านั่นพี่น้อง ก็เลยว่าเออหยุดไว้ก่อนเขาก็เลยพากันไปหาอยู่หากินพี่น้องเอ้ยตอนแรงวานนี่
นั่ง
ไปกับวันใจเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้องสบายดี FC เบิร์ดทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้อง เสียงก็อยากหายวะ <laughs> พาบ่าวตายไปเที่ยวงานวัดเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันบ่ไกลกับบ้านเฮาเนาะ
น้ำบาดมือ
บ่ไกลปานใด หึ ยังบาด แก้วบ่
สาไป
แรกๆก็ว่า ถ่ายคลิปให้เบิ่ง แต่ถ่ายไปถ่ายมากมันก็แบบว่า ซนเซนซนเซนจักไอ้ยังเป็นไอ้ยังหั้นนะพี่น้องเฮาก็เลย บ่ได้ลงให้เบิ่งเนาะ <laughs> ต้นละวันลืมถามเขา ลืมถามเขาเขาหนึ่งต้นนั่น ตั้งเมื่อวานเนี่ยมาเล่นอะไร
อยู่นั่นตัววานบ่
หวานดีเนาะ
พอจะเมื่อนั้นเมื่อเลยเด้
อืม หวานดีอะพี่น้อง ผักหุ่มเป็นกับแจ่วพริกดิบ พริกดิบพี่น้องเอา กินข้าวกับบ่ค่อยพร้อมกันพี่น้องเอ้ย ท่านพายท่านกินต่างคนต่างกินเลย
ว่าเวียกงานหลายพี่น้องเอ้ย คือปัจจนีมันก็ออกไปปลูกมันถา มันก็กินอยู่พุ่น
ยังจะเอาไปส่งให้จะได้
แม่นอยู่ แม่นถ้าพอเอาออกไปจ้ะ
อืม จักเราไปตอนไหน
ก็ไปแต่ตอนหายขาวลงมา
อืม อากาศตอนนี้ก็สวยเลยเด้อพี่น้อง สวยจักหน่อยเนาะ เมื่อนี่บ่มีครึ้มเลยแดดกำลังเจิดจ้าเลยพี่น้องเอ้ย เข้าบ้านต่อบ่มื้อนี้
อืม
น้องอเนยกับแก้มบุ๋มลงวัดยังบ่มาอยู่พี่น้องเอ้ย อาคิวจะแม่นหูเนาะ
ครับเอ้ย
อาคิวจะแม่นหูแม่เพิ่นบ่อยู่พี่น้องเอ้ย แม่เพิ่นบ่อยู่อันเอานอนไผก็นอนโอ้ยจะแม่นหูค่ะ
แม่แต่แม่คนเดียวเลย
เป็นไง ถึกปากจะบอกกับเขา
หัวหลิงเนยมาแล้ว <laughs> เนยเห็นยา
อันนี้ยันเวียดพี่น้องเอ้ยอันนี้ยันเวียดเวียดเพราะว่าเอามาแลกกันผ้าห่มมายังบ่ป่ะ
ตัว
ผ้าห่มเปลี่ยนมา
ตัวเพิ่น ตัวเพิ่น
อืม
อันนี้ยา
เวียดกะกายคู่มือคู่มือเลยบ่
อืม ตัวเพิ่นจะมันจะเอาขาวกงนะ <laughs> มันก็ยา
เนยยันเวียด
งานจับเขากง จานเด้จานเด้ อะไร
อืม อันนี้ก็มีแต่กระดูกมีแต่เอ็นพี่น้องเอ้ย ผู้แขวบ่ดีแล้วเฮาบ่ได้กินซ้ำ เมื่อใดเมื่อ
ต้องเบิ่งเหอะบานประตูแล้วก่อน
อืม
ขับบานประตูก็สะนิดหนึ่งพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเครื่องมือเฮาก็บ่ครบ สองมากก็แบบ
อืม
มีเครื่องมือมีปัญหาพี่น้องเอ้ยมีแต่ซ่อมตลอด
อืม
ก็เลยช้าเฮาบ่ได้เฮ็ดเต็มที่
อืม
ก็คือพี่น้องเห็นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย หมองเขาใช้ไลเตอร์เฮาเอาผ้าพันเนาะ
อืม <laughs> เพิ่นซอยเฮ็ดบ้านประตูซอยอั่น
สั่งก็สั่ง
พอเนื้อแล้วเพิ่นแหละเนาะ
แก้ไขก็แก้ไขอันเครื่องมือไปก็เฮ็ดพอเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไปพี่
อืม
ดีกว่าแบบเรา จ้างเขาอื่นก็ ค่าใช้จ่ายมันก็หลายเนาะ
แม่น
พอเฮ็ดไปเองนั่นแหละ
กิน
ไม่ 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 กินข้าว
กิน ประตูบ่ได้ กินแล้วลุยเวียกต่อ บ่าวต่าย เข้าบ้านประตู เข้าบ้านนะบัดนี้เนาะ เว้าถืกเลย เมื่อก่อนเว้าบ่ถืกพี่น้องเอ้ย อันหน้าต่างเฮาเอิ้นว่าบ้าน <laughs> เอาล่ะพี่น้อง คลิปนี้เฮาก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดเด้อพี่น้อง หลงช่องตัวเองแล้วเมื่อกี้นี่นะ <laughs> สบายดี
สบายดีพี่น้อง